เท่ากัน เราน่าจะน้อยกว่าหนึ่ง
เฮ้ย
มารู้ตัว
กินขวากินขวา
ออกขวามา
ใส่เลยใส่เลย
ชนเลยชนเลยชนเลยเพื่อนเอาแล้วชนเลยชนเลยชนเลย
ตายหนึ่ง
ชนเลยชนเลย
เพื่อนล้ม สวยไปกิน
เอาบอส
ตาย
อุ้ยแค่น้องโทษ
เอาไปชุบก่อนพี่เอาไปชุบก่อนพี่สวยพี่บ๊อบเอาไปชุบได้ อันน่ารถคู่มืออ่ะ
ใช่
แล้วอะไรเนี่ยเสร็จเล่นกันเล่นกันหมดเลยนะอ้าวด่าดูดีดูดิ
โอ้เฮีย
หัวจะปวดอ่ะเว้ย ขับรถเก่งกันได้ไงวะแต่ละคนดูขับรถดิอ้าวด่าอีกหนึ่งคนเนี่ยด่าอีกหนึ่งคนจะด่าดูดิ ตามกันจริงมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งว่าเขาไอ้สัตว์แบบไอ้เหี้ยตัวเองเป็นเองเหี้ย โอ้รถกู
เรียบร้อยเช็ดมาล้อมาอย่างดี ขี้ควยไปหมดแล้ว โอ้โหมันไม่หน่วงจังวะคนเยอะหรอ
ไม่เยอะนะ
คนเขารอดดูเราหรอหรือว่าไงอ่ะ
ไม่มีใครมีแต่ตำรวจใช่ไหม
ไม่มีใครดูเราหรอ จะมาดูข้าทำไม
สู้ๆครับครับ ได้เลยหลานรักเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ ไม่ล่วงไม่ตุยได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดินเข้าไปเอาหัวหม่งไม้ก่อนเลย จะตุยก่อนเริ่ม <laughs> ผมก็ว่ากันแล้วเมื่อกี้รถความดีเลื่อนไม่ลดอ่ะ
มารวมกันรวมกัน
เพียบเลยพี่
รวมกรุ๊ปอัพ
ปลุกใจเสียปะ
อีกแล้วอีกเลย
มาครบยัง ครบแล้วล่ะ
ผมว่าตำรวจพวกที่ไม่มีอะไรมากหรอก
แต่ว่ามันจะมีพวกตะบองดำอ่ะ2 ทีไปเลยมั้ง
ใช่
สามพี่สามสามสาม
อ๋อ3 ทีใช่ไหม
เขาแก้แล้วใช่ปะ
เอ้ยเรา <coughs> เน้นชุบหน่อยเน้นชุบได้ ถ้าชุบมันน่าจะบูทไม่ได้มั้ง ชุบไม่ได้ไม่ได้มั้ง
เขามีอาวุธส่วนตัวนะครับบอส
อ๋อพวกปากพวกอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
เล่นเป็นโซนอ่ะผมว่าเล่นเป็นโซนน่าดีนะ ชุดหน้าตาชุดหลังเอามาชุบชุบออกมาชุบ
กล่องมันอยู่ไหนอ่ะ เฮียดูเขาดิ คนเยอะ
เขามาแล้วนะ
กระบองกระบอง ไออันส้มๆคืออะไรวะ
เขาจะมาเอาเนินปะ
ต้องเข้าก่อนปะ
เฮ้ยเหมือนที่เราเคยทำมาเลยนะเว้ย ทุกอย่างแม่งไม่เกินนั้นเลยนะเว้ย
เข้ามาเอาเนินเข้ามาเอาเนินเข้ามาเอาเนินหน้าเรา
อ้อมซ้ายไหมลงถนน
ใจเย็นนะ ถ้าเขาเละเนินมันมีนิดเดียวเว้ย
ขอดูแป๊บขอดูแป๊บ
พื้นที่มันได้อยู่
ก็เป็นเนิน
อ๋อ ไม่ ฟังกูถนนเลย
เข้า
ไปถนนเลย ไปออกมานี่เดินซ้ายมาอย่าเพิ่งเข้าวงเดินซ้ายมา
ตาม
เอ็ม stamina นะ
เช็คของด้วยเช็คของด้วย
เชี่ยลืมใส่ของ
ว่าขึ้นช่องหมดหรือยัง
ไปถนนเลยไปถนนเลยถนนเลยเดินถนน เซ็ตไม้รู้ตัวเองอยู่แล้วทำยังไง
ลุย
เส้นนี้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 ถนนเส้นนี้
รักถืออาวุธ
ไม้รู้อยู่แล้วนะทำไงอะ ไปเดินเข้า
ไม้เปิดเดินหน้าเลย
เดินเข้าเดินเข้าเดินเข้า
ค่อยๆเล่นนะดูโฟกัสเพื่อนด้วย
ประมาทนะอย่าประมาทนะ
ว่า
ใช่กิจกรรม
กล่องอยู่ฝั่งซ้าย
กล่องอยู่ซ้ายเขายึดเนิน
อย่าลืมตัวชุบนะ
แล้วเก็บกล่องแม่งเลยดิถ้างั้นอะ
ไม้เปิดอ่ะเดินนำนะ อย่า3-1นะเว้ย
เล่นแผนเดิมไหมตัดลงอ่ะตัดลง
รอให้เขาลงมาได้นะ
เฮ้ยเก็บส่วนเดียวเก็บส่วนเดียวที่เหลือเราถอยมากลับมา
เก็บคนเดียวเก็บคนเดียวถอยมาถอยมา
เก็บส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งดูไว้คอยช่วยเพื่อน
เอาตรงนี้อ่ะยืน
เอ้ยรอถ้าเกิดเขาเข้าเรากินขวาได้นะ
ใช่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 
ฟังนะ
ดีเช็คเพื่อนกันด้วยนะช่วยกันเล่นนะ
ไม้มันใช้ไม้ให้เป็นประโยชน์เลยนะเว้ย
เหยียบขึ้นไปบ้างแล้วยืนตรงนี้มันมีอะไร
มา
เท่ากันพี่เท่ากัน เราน่าจะน้อยกว่าหนึ่ง
เฮ้ย
ไม้รู้ตัว
กินขวากินขวา
ออกขวามา
ใส่เลยใส่เลย
ชนเลยชนเลยชนเลยเพื่อนเอาแล้วชนเลยชนเลยชนเลย
ตายหนึ่ง
ชนเลยชนเลย
เพื่อนล้ม สวยไปกิน
เอาบอส
ตาย
อุ้ยเอาเชี่ยน้องโทษ
เอาไปชุบก่อนพี่เอาไปชุบก่อนพี่สวยพี่บ๊อบเอาไปชุบได้
ชุบเพื่อนนะเฮ้ยชุบเพื่อนนะอย่าลุมอย่าลุม
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
เด้งศพ เด้งศพหน่อย
พี่บ๊อบ
โทษทีว่ะน้องไอ้เหี้ย
แบะช็อตเดียว
มึงไปอันดีเบฟช็อตนั้นพอดีเลย
เขามาชุบมาใหม่นะ
อ่ะเขาเหลือน้อยนะเขาเหลือน้อยนะไม่ต้องรีแล้วไปเลยไปเลย
เขาไปชุบตรงพุ่มอ่ะเห็นปะ
หมดแล้วจะหมดแล้วดู
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
เอ้า บอสอะไรอ่ะ น่าจะไม้เดียวนะ
ไม้มันไม้เดียวเหมือนกัน
พอไม่ต้องรีแล้ว
บอสโดน
อุ้มเพื่อนเท่ๆหน่อย
ของเก็บของเก็บของเก็บของ
ดีนะได้ตีตำรวจด้วยอ่ะไม่งั้นตีแต่หมูหวานอ่ะ
ไม้กระบอง
เชี่ยตอนเปิดขนลุกเลยหายไปสองคน
บอสไปสองทีโดนไม้ดำอ่ะ
ไม่ผมตีไปสองหัว
น่าจะเหมือนเทรนนิ่ง
มันขี้เหรอ
ภาพไม่ตรง
มีคีพี่มีคี
ไม้ดำ
เหมือนมาเชเลย เหมือนมาเชทุกอย่าง
กูยังชี้หมูหวานเลย
เนี่ยไม้ดำเนี่ย
แต่แรงมากเลยนะเลือด
มาก็มาด้วยกัน
นี่ไม้เดียวเนี่ยไม้เดียวเนี่ย
ไม่เว้ยเวลามึงไฟอ่ะมึงพยายามแบบอย่าเข้า3-1นะเว้ย2-1ก็ถ้ารู้ว่า2-1ก็ขยับออกแล้วอย่าไปฝืนเล่น
ล้มกี่คนล้ม3เหรอ
ผมก็ล้ม
โอ้โหเปิดไฟล้มก่อน2เลยอ่ะพวกเราอ่ะเมื่อกี้
เมนไม้อ่ะเวลาเปิดอ่ะไฟมึงชอบไปลุมตัวเดียวกันเว้ยมึงกระจายออกเลยกระจายความเสี่ยงไป
ไอ้โต๊ะเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยว
ไอ้คือมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
แค่นี้เหรอ คือแค่นี้จบแล้วจบแล้ว
ของเป็นไร airdrop ธรรมดาเหรอ
ไม่บอกไปสามรอบน้อยใหญ่โต
ผมไม่อยู่ที่ให้บอกหรือเปล่า
หมูหวานดูบอสเราดิ
เป็นปูนร้อย
ทำไมอะพี่
ขนาดสลบยังล้วงกระเป๋าอะเห็นปะ
เฮ้ย
ขออีก10 รอบได้หรือเปล่า
ระดับหัวจ่ายอะ
เจลสอง
มึงมันต้องติดกระเป๋าอยู่แล้ว
อีกรอบได้หรือเปล่า
อ๋อให้ผมใช่ไหมครับ
เปลี่ยนท่าเลย
เฮ้ยพี่ใครเอาคนขับรถสมบัติทัวร์มาเนี่ย
ไอ้สัตว์
บินเลยนะก่อตันบินเลยนะ
หรือเปล่า
บัตรทัวร์
หมอมา
ไอ้เหี้ยกูลั่นไอ้สัตว์
ให้หมอ
ไอ้เหี้ยกูลั่นจริงไอ้เหี้ย
พี่อังกอร์หลอกผมไปให้เปลี่ยนฮูด
เอาให้หมอเลย
ตอนแรกผมใส่ฮูด
กินตอนแรกก็ใส่ให้หมอชุบดิ
เขาไม่ได้บอก
ให้หมอให้หมอเอาบอลให้หมอดิเจสัน
ให้หมอ
ใครได้เคสนี้
มีคนสองคนเนี่ยที่ใส่
แก่แล้วยังเลื่อนอีกนะพี่เจสันเด้
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวได้แล้ว
เป็นไงผมไม่ตายทุกคน
เดี๋ยวรอไฟ
ถืออยู่
ดีแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรวมไปให้นะ
แล้วผมล่อบอกเลย
หมดแล้วใช่ไหม
ตีแต่ตีหมูหวานไปหัวนึง
ได้ครับ
เดินไปบอกตำรวจก่อนไหมว่าจบแล้วไป
มาก็มาด้วยกัน ตีน้องไปเลย
พี่ไปขับรถบัสที่ไหนนะ
ยังไม่พูดไม่ทักกูไม่ทัก
ขอบคุณ Thongsuk ครับขอบคุณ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 ครับ
โทษครับโทษครับขอโทษครับ
ขอบคุณครับท่านนายพล
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ใหญ่โต
ไอ้จ้าอยู่ในพุ่มเอาไอ้จ้ามาด้วย
ไอ้จ้ามาด้วย
พุ่มข้างหน้าพุ่มข้างหน้า
อันนี้คืออะไร
ขอบคุณ20 บิตครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หลบหลบให้อ้วนหน่อย
ไม่ทำไมเราถ้าไม่พอเราแวะเรเบลไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะส่งไป
ใครส่งแล้วเดินออกหน่อยดิ
Thongsuk
แนะนำให้ปิดกระเป๋าไว้
Thongsuk รบกวนยืนถ่ายรูปให้หน่อยสักรูปได้ไหมคะ
สักครู่นะครับ
ได้ครับ
รอก่อนนะครับ
ไม่ว่างไม่ว่าง
ครับ
เฮ้ยมึงเอาคนขับรถไปยืนด้านหน้าเลยดิ <laughs> กูไม่ไหว
พี่ผมน้องเด่น
ทัวร์
พี่ผมน้องเด่นแค่นั้นแหละ
คืนของกันด้วยครับทุกคน
เรียบร้อย
ได้ครับสักครู่ครับ
โอเค
คืนเรียบร้อย
นะครับโอ้โหแดบ <laughs> เต็มที่เลยครับหนึ่งเขาไหมคะ
พี่ว่าไม่เห็นแล้วน่ะ
คนสวยเข้ามาครับคนสวยอยู่กลางเลยไหมคะ
โอ้ยลุงบัง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้ลุงแม่ง
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
ลุงมาขี่หลังผมเปล่า
ปั๊มกันก็ได้ครับคนหน้านั่งก็ได้นะ
อย่าขี่เลยเดี๋ยวตกมานี่อะไรหายาก
โอเคนะครับ พี่แหลมสวย
ไปย่อหน้าก็ได้ใครยืนไปย่อหน้าได้ย่อหน้าเจสันเดินไปดิใครอะเจสันมึงเดินไปหน้า
หน้าบ้างก็ได้นะคะ ยังรอ โอเคไหมคะมีใคร
มีแฟนแล้วครับ
อุ้ยค่ะหนึ่ง
เฮ้ย
สอง สาม
มีแล้วเหรอ
มีแล้วเหรอนั่นน่ะดิ
ไปไหมคะมีใครจะแอคท่าอะไรไหมคะ
ไม่มีครับผมไม่แอคครับ
1 2 3ปึ๊บขอบคุณค่ะ
เอาตังค์มาด้วยนะครับถ่ายรูปผมมา
นี่กินไปเจอผมรีเบลกัน
รีเบลใช่ไหม
ไปบอสเอ้ยตามบอสด้วยเยอะบอสหลับไปเนี่ย
นี่หลับเหรอนี่หลับเหรอ
ไม่ดี
หลับเหรอ
แค่นี้เหรอ
นอนลงมาเลยซ้ายได้ไหม
แค่ธรรมดาพี่
โอ้โหคิดว่าจะมีแบบ
แค่นี้แหละพี่บ๊อบหัวผมไม่เคยได้เล่
หัวมึงหน้าตีอะหัวฟักทองอะ
หัวแม่งดูดมาชิบหายเลยแม่งก็เปลี่ยนระบบได้ไหมเนี่ย
ใส่สล็อตไปจะเล่น
ไวมาก เก่งกันชะมุดเลย
มันเลยจะเปิดแล้ว